เฮ้ย part สอง
บอกกันนะเวลา เวลาที่
เอออ่ะบ่ายสองสี่สิบเอ็ดนาที
สี่สิบเอ็ดอะ
ใช่อ่ะเนี่ยก็เมื่อกี้ผุดอัดนะ part หนึ่งไอ้ยาเลยเว้ยน่าจะได้ประมาณสองนาทีเมื่อกี้
อัน
ก็บ้านเราก็ว่าน้ำใสเดี๋ยววัน
ครับครับ
เออเราต้องเป็นแค่เออแรงนะแล้วมันไอ้นี่พี่เออ
ฮะ
เอ่อไอ้ไรอ่ะมันไอ้ลมอูเสียงหมดเมื่อกี้อะไร
เรียกตายตรงท้ายที่เรามาทิ้งเฮีย
เออ
นั่นเอ้ย <laughs>
ที่ทิ้งขี้อ่ะอืมไปเลยเขากำลังสร้างใหม่อยู่บ้านเขาเห็นชื่อเดี๋ยวนะอ่ะเออกดค้างก่อนเรียบร้อยอ่ะ
อ่ะ
อือ
ไอ้ร้อย
นึกว่าพลาด <laughs> ดุงแรงมากอ่ะเอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแข็งแข็งเนี่ยเคลียร์มัดเออท่ายกันตอนเคลียร์เอาได้ผ้าเลยไหมอันนี้อร่อยอร่อยเออเอากินเลย ไม่เจอเลยยายเรือน ไปไหนของมันนั้น เมนครับ ได้แล้วไหม เออเดี๋ยวไปถ่ายหลังบ้าน นี่ อัปเดตอัปเดตเอออัพเร็วนี่มอ อันนี้ก็ยังไม่ได้กินสเน็คเจ็คเออได้ถ่ายปะวะเออไม่รู้
เนี่ยโอ้ยบายพี่
โอ้เออถ่ายแก้ว
อ่ายังไม่ได้ถ่ายโมบาย
ถ่าย เออถ่ายแก้วกัน เนี่ยทุกคน แก้วแม่ให้อืมสีส้มหรือว่าจะเอากินน้ำเลย
เออพี่
เออเอาใส่นั่นว่า
เออไปไปซื้อชาเย็นอีกแก
อืม เบียร์นู่ไปดู
เอา เออให้แกออกมาให้ดูไหม
ไม่ไปดูก่อนยายเดี๋ยว ดูมดเปลี่ยนนั้นดู มด เลมันนะ มดเพที่ดำๆนั้น บาเรง เห็นแหละนี่แล้วก็ห้อยโมบายไว้ตรงนี้ อืมแล้วก็สวนหลังบ้านก็ประมาณนี้ทุกคน ดูที่เขาสร้างใหม่อ่ะ ได้แล้วไหม
เราได้แล้ว
ใช่แล้วอืมอ่ะปิดเลยเบียร์หันมา
เออก็คลิปประมาณนี้ก็ไปขนน้ำมา